ครับผมนี่คือไฮไลท์นะครับไฮไลท์ของงานนะครับผม นะครับครบรอบ101ปีนะครับสำหรับพระราชวังพญาไทนะครับผมนี่เป็นไฮไลท์สวยงามนะครับหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวนะครับมาชมงานนี้นะครับเรียกว่าคุ้มค่าและได้ความรู้นะครับผมเริ่มเปิดให้เข้าชมแล้วนะครับผมตั้งแต่14 กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่16 มีนาคม 2567 นี้นะครับผม ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล53ด้วยนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับนะครับภายในงานนะครับก่อนที่จะเข้าไปซื้อบัตรด้านในนะครับผมผู้ใหญ่200บาทนะครับเด็ก100บาทนะครับผมนี่ครับนี่ครับบรรยากาศภายนอกนะครับ นี่ครับผม ครับด้านหน้านี่ครับก็คือพระที่นั่งเทวราชสภาลมนะครับผมเป็นพระที่นั่งสมัยรัชกาลที่5นะครับซึ่งเป็นท้องพระโรงและทรง พระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นพระที่นั่งใหม่ครับหลายพระองค์ด้วยกันทั้งที่ พระที่นั่งพิมานจักรีนะครับผมพระที่นั่งไวยกูลเทพยราชนะครับผมพระที่นั่งศรีสุทธิ นิวาสนะครับพระที่นั่งอุดมวนาภรณ์นะครับรวมทั้งได้รับการสถาปนาเป็น พระราชวังพญาไทนะครับผมด้านหน้านี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับรัชกาลที่6นะครับผม นี่ครับผม มากราบไหว้สักการะกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ นี่ครับผม ก็จะมีบรรยากาศนะครับเปิดเพลงคอเบาๆนะครับผมและก็แต่งชุดไทยกันนะครับมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับผม นี่ครับ ด้านหน้านี่ก็คือ ห้องอาหารนะครับทำเป็นห้องอาหารนรสิงห์นะครับหรือว่าขายกาแฟนะครับขายเครื่องดื่มนะครับขายน้ำ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาซื้อบัตรเข้าชมการแสดง
และก็อาหารนะครับผม นะครับเข้าไปนั่งทานกันได้นะครับแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะครับผม
การแสดงที่พระราชวังจะเริ่มเวลา 18:45 น.
นี่ก็เป็นน้ำพุนะครับน้ำพุสวยงามนะครับผมหน้าพระที่นั่งเทวราชสภาลมนะครับผม มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้เลยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศสบายสบายนะครับร่มรื่นนะครับผม ครับผมก็แนะนำนะครับมาช่วงบ่ายๆก็ได้นะครับถ้ามาช่วงบ่ายๆก็จะขึ้นไป ชมห้องต่างๆในพระราชวังได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องบรรทมห้องเสวยนะครับผม ครับสวยงามนะครับอันนี้ผมก็มาช่วงเย็นแล้วนะครับใกล้ๆ6 โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็พาชมนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับด้านซ้ายก็จะเป็น ห้องอาหารนรสิงห์นะครับ หรือว่าห้องร้านขายกาแฟนะครับนรสิงห์นะครับ นะครับต้นไม้ประดับประดาสวยงามนะครับ เมื่อ นี่ครับคือเส้นทางการแสดงนะครับ Night Museum นะครับผม ก็จะมี 12 จุดด้วยกันนะครับผมก็มาซื้อบัตรตรงนี้นะครับมาซื้อบัตรแล้วก็เปิด 6 โมงเย็นนะครับผมเปิดให้เข้าชม 6 โมงเย็นนะครับส่วนด้านนอกเราก็มาถ่ายรูปได้นะครับผม นี่ก็จะบอก เส้นทางต่างๆนะครับที่จะเดินไปแต่ละจุดนะครับผม นี่ครับมาซื้อบัตรที่นี่นะครับสแกนจ่ายก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับผม นะครับ เด็ก100นะครับผู้ใหญ่200บาทนะครับผม แต่งตัวสุภาพนะครับแต่งกายสุภาพนะครับแต่งชุดไทยก็สวยงามนะครับผม นี่ครับ ก็เรียกว่าวิจิตรการตานะครับยิ่งพระอาทิตย์ตกดินด้วยแล้วนะครับบรรยากาศแสงสีเสียงนะครับจะงดงามมากเลยนะครับผม ครับพระราชวังพญาไทนี่ครับในอดีตเคยเป็นที่ประทับพักผ่อนพระราชอิริยาบถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับผม นี่คือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ มากราบไหว้สักการะกันได้เลยนะครับผมก่อนที่จะเข้างานนะครับ ต่อมาก็เป็นที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระตำหนักสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับยังเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ด้วยนะครับ ตอนหลังมาก็รัชกาลที่7ก็กลายเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นที่ทำการของกองทัพบกด้านการรักษาพยาบาลด้วยนะครับผม ก็ ชื่อว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในปัจจุบันนี้นะครับผม สถานที่นี้ก็อยู่ภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ นี่ครับนะครับก็ รอที่จะเข้าไปชมนะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับผมก็ด้านในนี้ก็จะเปิดนะครับ101 Night Museum นะครับผม นี่ครับเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ผมเดินเข้ามาแล้วนะครับ นะครับก็ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะครับผม จะเป็นที่ระลึกนะครับ สำหรับอาคารแรกนี่ก็คือพระที่นั่งพิมานจักรีนะครับ ที่ผมเดินเข้ามานี่นะครับผม ก่ออิฐฉาบปูน2ชั้นนะครับ โดยมีสถาปัตยกรรมทรงโรมันเนสนะครับผมผสมกับทรง
ขอเชิญจันทร์ส่องสว่างพลาง
อาทิกนะครับผมมียอดโดมสีแดงปลายแหลมอันโดดเด่นนะครับ
เมื่อมาแช่งที่หยด เงียบอุรา
อันนี้ก็เป็นห้อง เรียกว่าถ่ายเรื่องประวัติต่างๆนะครับ ในอดีตให้ชมนะครับผม ครับด้วยแสงสีเสียงนะครับ โครงภาษิตนักรบโบราณอะไรประมาณนี้นะครับ
โลภาษิตนักรบโบราณ
ครับซึ่งชั้นล่างนี่ก็จะมีห้องต่างๆมากมายนะครับผม เคยเป็นที่เสด็จลงทรงรับแขกนะครับ ต่อมาพระราชวังเปลี่ยนเป็นโฮเทลวังพญาไทนะครับผม
นะโมมอบพระผู้
ก็ใช้เป็นห้องอาหารด้วยนะครับ
เสวยสวรรค์ แขนมอบถวายทรงธรรม
นะครับ สมัยที่เป็นโรงแรมนะครับผม
เทิดลา ดวงใจมอบเมีย
ส่วนมากที่นี่นะครับก็จะเป็นสถาปัตยกรรมทรงยุโรปนะครับผม นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ
คลองสยามานุส ใคร
นี่ครับจิตรกรรมสวยงามนะครับ เป็นลายเขาเรียกว่า พันพฤกษานะครับด้านผนังของ เพดานนะครับ ลายพันพฤกษานะครับผมสวยงามนะครับผม นี่ครับแต่งชุดไทยมาได้เลยนะครับ นะครับก็ประดับประดาสวยงามนะครับผม ซึ่งต่อมานะครับในรัชกาลที่7นะครับทรงโปรดเกล้าให้กรมรถไฟหลวงปรับปรุงวังพญาไทเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งนะครับผม นะครับ จริงๆแล้วก่อสร้างตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับผม นี่ครับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันก็ เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับผม นี่ก็พาชมสวนดอกไม้นะครับสวนดอกไม้นะครับผม โรงแรมพญาไทนี่ใช้มา6-7 ปีก็เลิกกิจการนะครับเนื่องจากคณะราษฎรต้องการนำวังพญาไทสร้างโรงพยาบาลทหารนะครับจึงพระราชทานวังนี้ให้เป็นสถานพยาบาลของกองทัพบกนะครับได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม นะก็จะมีห้องต่างๆนะครับภายใน พระราชวังนะครับเยอะแยะนะครับผมรวมทั้งห้องบรรทมนะครับนะครับมาช่วงกลางวันนะครับจะได้เข้าชมนะครับผม นี่ครับ นะครับสวยงามนะครับผม นี่ครับทำเป็นสวนดอกไม้นะครับถ้ามาหลัง6 โมงนะครับช่วงประมาณใกล้ๆ1 ทุ่มนะครับพระอาทิตย์ตกดินนะครับมืดๆนะครับจะสวยงามมากเลยนะครับผมแนะนำมาช่วงนั้นนะครับผม ก็จะมีแสงสีเสียงนะครับสวยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับของไฮไลท์งานนี้นะครับผม เรียกว่าคุ้มมากๆนะครับถ้ามาเที่ยวกันนะครับผม วันหยุดนะครับไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับแนะนำมาเที่ยวที่นี่นะครับผม เรียกว่า อบอุ่นไปด้วยไอ แห่งประวัติศาสตร์นะครับผม เรียกอุ่นไอแห่งประวัติศาสตร์นะครับผม ท่ามกลางเมืองหลวงครับซึ่งเคย ซึ่งคงคุณค่าที่ต้องช่วยกันปกป้องรักษาสืบต่อไปนะครับผม นี่ครับพาไปไหว้นะครับ พาเดินต่อไปนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปไหว้ พระกันนะครับผม ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับผม บ่ายโมงถึง 15 นาฬิกาก็เปิดให้เข้าชมแล้วนะครับสำหรับวันอังคารและวันศุกร์นะครับวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงถึง 15 นาฬิกานะครับผมเสาร์อาทิตย์ก็ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาครึ่งนะครับและก็ 11 นาฬิกาครึ่งถึง 3 โมงครึ่งนะครับผม ครับสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับคือ พระนาคปกนะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้ ไหว้กันนะครับ ครับต่อมานะครับนะครับมาไหว้ต่อกันเลยนะครับผม นะครับองค์ใหญ่นะครับพระนาคปกนะครับผม นะครับเดินออกมาแล้วนะครับยิ่งหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับประมาณ6 โมงกว่าไปแล้วนะครับจะสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแนะนำมาช่วงนั้นนะครับใกล้ๆ1 ทุ่มนะครับจะมีแสงสีเสียงที่สวยงามนะครับ นี่ก็เดินมานะครับก็จะเห็นว่ามีร้านค้านะครับข้าวหลามนะครับสตรอเบอรี่นะครับผม นะครับน้ำดื่มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกาแฟเย็นน้ำชานะครับน้ำอัดลมนะครับมีขายหมดนะครับ ลูกชิ้นปิ้งไก่ย่างนะครับมีขายนะครับถ้าหิวก็มา แวะนั่งทานนะครับผม ครับร้านกุ้ยช่ายนะครับอันนี้ก็เป็นกาแฟนะครับผม ผมก็ซื้อกาแฟสักแก้วนะครับ
ปกติเนาะ
ครับ
ครับ
ปอเปี๊ยะสดทศกัณฐ์นะครับผมนี่ครับสะอาดสะอ้านนะครับร้านนี้นะครับ แล้วก็ไอศครีมมหาชัยด้วยนะครับผม นะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับร้านค้านะครับ ไก่ทอดนะครับไก่ทอดราชานะครับผม นะครับพาเดินต่อไปนะครับ เรียกว่าเดินเรื่อยๆนะครับเดินเรื่อยๆสบายๆเลยนะครับไม่เหนื่อยนะครับผม อันนี้คือพระตำหนักเมขลาลูจีนะครับผม นี่ครับเป็นเรือนไม้นะครับหลังเล็กๆนะครับแต่สวยงามมากเลยนะครับผมใครผ่านมาก็ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ เป็นเรือนไม้ชั้นเดียวนะครับผม ขอโทษนะครับนี่ครับ เรือนไม้2ชั้นนะครับเรือนไม้2ชั้นนะครับหลังคามุงกระเบื้องดินเผานะครับมีสระ สงนะครับที่นี่ใช้เป็นที่สงน้ำหลังจากทรงพระเครื่องใหญ่นะครับหรือว่าทรงตัดผมแล้วนะครับ ครับพูดในภาษาสามัญชนธรรมดาอย่างเรานะครับ บอกว่าเป็นบุญตาเหลือเกินที่ได้เห็นสถานที่อาบน้ำของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะครับผม นะครับ ครับภายในก็จะมีข้างในนะครับจะมีพระตำหนักมีกระจกลายเขียนรูปสีรูปนกนะครับนกยูงลายพันธุ์พฤกษาและเลขาคณิตแบบอาร์ตนะครับ นี่ก็พาเข้าชมอีกด้านหนึ่งนะครับของพระราชวังนะครับผม นะครับสวยงามนะครับผม พระที่นั่งนะครับดุสิตธานีนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้โปรดเกล้าให้สร้างเป็น เมืองจำลองขึ้นนะครับเพื่อทดลองการปกครองระบบ ประชาธิปไตยนะครับถือเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นนะครับผม ก็ด้านในก็จะมีนะครับ นะครับ อันนี้ก็พาเดินมาเรื่อยๆต่อนะครับ มาด้านหน้าของราชานุสาวรีย์นะครับรัชกาลที่6นะครับผม ครับยิ่งตกเย็นนะครับพระอาทิตย์ตกนะครับก็จะมีสีสันเริ่ม สวยงามขึ้นแล้วนะครับผม ผู้คนก็เริ่มทยอยมากันเยอะขึ้นนะครับผม นะครับถ้า ทุกท่านนะครับเข้าไปดูใน ไลฟ์สดของผมนะครับ นะครับเกี่ยวกับพระราชวัง พญาไทนี่ครับก็จะเห็นว่า สีสันช่วงนั้นสวยงามมากเลยนะครับผม นี่ครับมากราบไหว้นะครับนะครับแนะนำเลยนะครับ
ก่อนที่จะเป็นบริเวณ
มาสักการะท่านนะครับผม
แต่เดิมเนี่ยก็เป็นทุ่งนานะคะสำหรับร .5แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพระตำหนักแล้วพอยุคของรัชกาลที่
ครับ
6 ก็เป็นพระราชวังที่พระองค์ท่านจะอยู่อาศัยที่เนี่ยค่ะแต่ถูกการเปลี่ยนแปลงเมื่อปี 2475 โดยคณะราษฎรก็มายึดเลย
ครับก็ มีหลายช่องนะครับมาทำรายการที่นี่ด้วยนะครับผม
มายึดที่นี่หมดเลยที่ยุคผู้เรียกเขตนะคะมายึดที่นี่หมดเลยแล้วก็ตัด
นี่ครับเป็นโดมนะครับสวยงามนะครับผม นี่ครับเข้าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมนะครับผม ครับนี่ครับคือท้องพระโรงนะครับ ท้องพระโรงเดิมสมัยรัชกาลที่5นะครับผม ลักษณะได้รับอิทธิพลจากศิลปะไบเซนไทน์นะครับผม คือมีโดมอยู่กลางรองรับด้วยหลังคาโค้งนะครับ ครับประทุนทั้ง4ด้านด้วยนะครับผม บนผนังมีจิตรกรรมนะครับ รูปคนและลายพันธุ์พฤกษาต่างๆนะครับผม มีตัวอักษรสพนะครับเมื่อเพื่อนๆสังเกตเมื่อกี้นะครับซึ่งเป็นพระนามเดิมของ พระนามย่อของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีนะครับ เคยเป็น สถานที่ประกอบพิธีสำคัญเช่นงาน เฉลิมพระชนมพรรษานะครับบางครั้งก็ใช้เป็นโรงละครหรือโรงภาพยนตร์นะครับผม นี่ครับเป็นเรือนไม้ที่ สวยงามมากเลยนะครับผมวิจิตรบรรจงมากนะครับผม ก็แสดงแสงสีเสียงนะครับให้เพื่อนนะครับได้เข้ามาชมและได้เข้ามาถ่ายรูปกันนะครับด้านในก็จะมีแอร์นะครับ เย็นฉ่ำเลยนะครับผมเดินสบายนะครับผมนั่งพักผ่อนสักพักหนึ่งก็ได้นะครับผม นี่ครับถ่ายให้ดูรอบๆนะครับผม ก็จะมีเพลงบรรเลงเบาๆนะครับให้เราเดินผ่อนคลายนะครับผม ครับเรียกว่า บูรณะแล้วก็รักษามาอย่างดีเลยนะครับผม ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับผมนี่ครับ เป็นท้องพระโรงสวยงามนะครับด้านบนก็จะเป็นโดมนะครับ เป็นศิลปะไบเซนไทน์นะครับผม มีโดมอยู่ด้านกลางนะครับนะครับ รองรับด้วยหลังคาโค้งนะครับนะครับ และมีพระบรมฉายาลักษณ์ ท่านอยู่ด้วยนะครับผม สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีนะครับ ครับอักษรย่อคือสอเสือผอพึ่งนะครับผม ครับเชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันนะครับวันหยุดนะครับหรือว่าวันที่ท่านว่างนะครับผม ก็ได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยนะครับผม ครับถ้ามาช่วงกลางวันนะครับก็จะได้เข้าชมห้องบรรทมนะครับห้องเสวยนะครับแล้วก็ห้องต่างๆนะครับผม นะครับเรียกว่าคุ้มมากเลยนะครับคุ้มมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่ก็ พอ บรรยากาศเริ่มมืดหน่อยนะครับก็จะมีนะครับการแสดงแสงสีเสียงที่โดมเมื่อสักครู่นะครับผม นี่ครับคือน้ำตกนะครับผม น้ำพุนะครับน้ำพุนะครับ นะครับสวยงามนะครับแล้วก็มี ลำคลองเล็กๆนะครับผม นี่ครับให้ เดินถ่ายรูปนะครับสวยงามนะครับผม ภายรอบก็จะเป็นตึกของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับผมเรียกว่าเดินทะลุมาถึงตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศนะครับ พระราชวังนะครับผมพญาไทนะครับ ครับสวยงามนะครับผม ครับนี่ถ่ายภาพนิ่งให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม นี่คือ ร้านกาแฟนะครับนรสิงห์นะครับผม นะครับ ข้างในก็จะมีผู้คนนะครับเข้าไปนั่งทานกาแฟนะครับแล้วก็ขนมหวานนะครับอร่อยอร่อยกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นการแสดงแล้วนะครับผม การแสดงแสงสีเสียงนะครับฉายมายัง โดมนะครับโดมตรงนี้นะครับนะครับ เป็นเล่าประวัติ ในอดีตนะครับให้ฟังนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ นี่ครับแสงสีเสียงชัดเจนนะครับเพราะมากๆนะครับผม ก็มายืนชมกันนะครับ การกำเนิดนะครับการประปานะครับแล้วก็การสื่อสารนะครับผม สมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ นี่เป็นไฮไลท์ของงานนะครับผม ครับครบรอบ101 ปีพระราชวังพญาไทนะครับความงดงามท่ามกลางแสงไฟยามค่ำคืนนะครับThe Glory of สยามความงดงามกลางแสงไฟยามค่ำคืนนะครับ ที่มาในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนนะครับ Night Museum นะครับผม ครับเฉลิมฉลอง101ปีพระราชวังพญาไทสถานที่อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับผม ครับอย่าลืมนะครับ พาคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่านะครับ พามาเดินนะครับ มาเดินชมบรรยากาศนะครับในอดีตนะครับ ย้อนยุคไปในสมัยรัชกาลที่5นะครับผม สมัยก่อนก็จะเป็นทุ่งนานะครับทุ่งนานะครับสมัยรัชกาลที่5นะครับโปรดเกล้าให้จัดซื้อที่ดินสวนและนาบริเวณริมคลองสามเสนนะครับ ติดกับทุ่งพญาไทนะครับเป็นที่แปรพระราชฐานเพื่อพักผ่อน พระอิริยาบถนะครับและ ทดลองปลูกธัญพืชต่างๆในพระราชวังแห่งนี้นะครับในอดีตนะครับ แล้วก็ทรงพระราชทานนามว่าพระตำหนักพญาไทนะครับ นะครับครับอย่าลืมมาเที่ยวนะครับสวัสดีครับ